สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไดไดอาน่าเคารพการตัดสินใจทิดไพรวัลย์ เรียกได้ว่ายังคงเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องและกำลังเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมจับตามองอย่างหนักในขณะนี้ก็ว่าได้สำหรับกรณีที่ทิดไพรวัลย์วรรณบุตรอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังประกาศยุติบทบาทหนึ่งในสี่พิธีกรรายการนินทาประเทศไทยที่ออกอากาศทางเฟซบุ๊กนั้นเน็กห้าห้าห้าและได้ลุกออกกลางรายการทันทีซึ่งงานนี้ก็ทำเอาพิธีกรร่วมรายการอีกสามคนนะเนกเกตเสพสวัสดิ์ไดไดอาน่าและหมึกวิโรจน์ต่างก็ตกใจแต่ก็ยอมรับการตัดสินใจครั้งนี้ของทิดไพรวัลย์ล่าสุด ยี่สิบแปด มกราคมสาวไดก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงทิดไพรวัลย์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่านินทาประเทศไทย อี พี สอง นั่งกลางประเด็นจนพูดไม่ออกอยู่ข้างในขอให้น้องได้เปิดคาเฟ่แบบที่ฝันไว้ขอให้น้องได้มีความสุขในทุกๆก้าวที่เดินน้องบอกเมื่อกระแสหยุดจะไปอยู่บ้านสวนต่างจังหวัดเสร็จเมื่อไรบอกจะขอไปเที่ยวเคารพการตัดสินใจเคารพตัวตนน้องนะไพรวัลย์วรรณบุตรยินดีที่ได้รู้จักครับซึ่งหลังจากสาวไดได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สังคมไทยผู้มีแต่ข่าวบ้านๆและพูดถึงเก่งจนกว่าเขาจะไม่ไหวไปข้างหนึ่งแล้วลงเอยหน้าสื่อโซเชียลก็จะพอใจและสุขใจได้ทำคอนเทนต์ที่คนบวชสิบแปดปีน่าจะเป็นคนชุดขาวมากกว่านะกราบใจพี่ไดสวยจากภายในจริงๆค่ะสวยทั้งกายทั้งใจมากกับคุณไดทุกเรื่องมักมีตอนจบแต่จะจบแบบไหนไม่มีใครรู้ทุกตอนจบมีจุดประสงค์ทั้งนั้นว่าเพื่อท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ